พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงขอฝากติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานกันนะครับ ก็ให้ ต่อนาโปลีไปที่ปอนะครับ ก็ ยิงนาทีที่ 87 นะครับ ก็แต่ว่าโดนดึงนะครับ เราก็เสียครึ่งไปนะครับคู่นี้ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งก็ให้สูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นตัวเต็งเน้นนะครับ ก็ จบที่ 0-5 นะครับลิเวอร์พูลชนะนะครับ ก็ จะกินเต็มไปนะครับคู่นี้ ส่วนผลงานเมื่อวานก็ให้เต็งไป 3 คู่นะครับ ก็พลาดเพียงคู่เดียวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอล โปรตุเกสนะครับ คู่ระหว่างกิวเซนเต้นะครับพบสปอร์ติ้งบาลาก้านะครับ ผู้เปิดราคาเปิดมาที่บาลาก้าต่อครึ่งลูกนะครับ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะไหลลง เป็นปอนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทำไมนะครับ เจ้าบ้านนะครับ วันนี้นะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับ ซึ่งเป็นแผนบุกแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ เจ้าบ้าน พร้อมสู้แน่นอนนะครับ ส่วนบาลาก้านะครับมาในแผน 4-3 ขออภัยด้วยครับ 3-4-3 ครับ ก็ซึ่งไม่ได้เป็นบอลอุดแน่นอนครับ วันนี้น่าจะบุกสู้กันแน่นอน เราก็จะไปดูที่ ตารางคะแนนนะครับ บาลาก้าก็อยู่อันดับ 6 นะครับ มีเพียง 13 แต้มนะครับ ส่วน เจ้าบ้านนะครับมี 9 แต้มนะครับ ก็ห่างกันไม่มากนักนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งเตะได้เพียง 8-9 นัดนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเราก็จะไปดู นัดล่าสุดของบาลาก้านะครับ ก็ไปแข่ง ยูฟ่ามานะครับ ก็ เก็บชัยไปนะครับ 1-0 นะครับ แบบว่าหืดขึ้นคอนะครับ ส่วนบอลคัพก็ชนะ 5-0 นะครับ ก็เป็นบอลสูง ประมาณ 3 นัดนะครับ ต่ำ 2 นัดนะครับ ส่วนเจ้าบ้านนะครับ นัดล่าสุดนะครับ ชนะบอลคัพมา 5-0 นะครับ ก็ซึ่งผลงานก็ เจอในลีกมาก็ยิงได้ทุกนัดนะครับ ก็ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมถึงเลือก บอลสูงคู่นี้นะครับ ผมยังไงก็ฟันธงสูง 2 ลูกควบ 2 ครึ่งนะครับ คู่กิเวเซนเต้นะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับกิเวเซนเต้นะครับ แข่งไปวันที่ 17 นะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ ก็ได้พักถึง 1 อาทิตย์นะครับ ส่วน เยือนบาลาก้านะครับ เขาได้พักเพียง 3 วันนะครับ ก็ถือว่าได้พักน้อยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านวันนี้นะครับ เขาได้พักเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับกิเวเซนเต้ สปอร์ติ้งบาราก้ามาเปิดราคามาแบบนี้ผมว่าก็น่าลองนะครับ แต่ว่าหน้าที่เชียร์ง่ายที่สุดจะเป็นสูง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับลุ้นง่ายที่สุดนะครับ ฟันธงสูงนะครับ สเต็ปวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ผมรอ ราคาน้ำก่อนนะครับ ผม ค่อนข้างไม่มั่นใจนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็เข้าไปติดตามทางเว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับ ผมก็น่าจะลง ดึกๆหน่อยนะครับ วันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ